โคน Mentor Xtra Gel และซิลิโคนเอ่อ Motiva V-Shift นะคะสองรุ่นนี้ต่างกันอย่างไรคะคุณหมอแล้วพังผืดแบบไหนที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย สวัสดีค่ะออฟฟี่นะคะ Chiangmai Clinic Guide ค่ะ วันนี้นะคะออฟฟี่อยู่กับคุณหมอหนุ่มนะคะ ซึ่งเป็นศัลยแพทย์โดยตรงเลยวันนี้มีโอกาสได้มาคุยกับคุณหมอนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสวัสดีคุณหมอก่อนนะคะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ออฟฟี่ครับ
ค่ะ วันนี้เอ่อดีใจมากๆเลยคุณหมอที่ได้มาคุยเรื่องซิลิโคนกับคุณหมอนะคะจะเป็นรุ่นซิลิโคน
ครับผม
Mentor Xtra Gel และซิลิโคน motiva V-Shift นะคะสองรุ่นนี้ต่างกันอย่างไรคะ
อ๋อโอเคครับ
ค่ะ
คือในสองรุ่นนี้เนี่ยเรามีความเหมือนกันคือตัว เจลที่เขาใส่เข้ามาในถุงซิลิโคนเนี่ยจะมีความแน่นของตัวเจลเนี่ยมากสูงมากเลยฮะอยู่ที่มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทำให้ตัวเนื้อซิลิโคนเนี่ยอัดแน่นอยู่ในถุงที่เวลาเราใส่เข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเกิดเป็นคลื่นที่บนเต้านมเนี่ยมันน้อยกว่า
ค่ะ
เราก็ได้ทรงหน้าอกที่ดูเรียบแล้วก็มีความพุ่งค่อนข้างชัดเจนฮะแต่สิ่งที่แตกต่างกันคือผิวภายนอกฮะ
ค่ะ
ในส่วนตัวรุ่นของ Mentor Xtra Gel เนี่ยเป็นผิวเรียบ
อื
นะครับผิวเรียบ
ม
ส่วนตัว Motiva Ergonomix เนี่ยก็จะเป็นผิวละเอียดก็จะจัดอยู่เป็นกลุ่มผิวไม่เรียบแบบผิวละเอียดนะครับ
ค่ะ
ทั้งสองตัวนี้ต่างกันแค่เรื่องของผิวนะฮะ
อืมค่ะคุณหมอ
นอกอันนี้คือในเรื่องของสิ่งที่มองจากภายนอกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าถ้าจะวัดลงไปในรายละเอียดคือเรื่องของขนาดของซิลิโคนเนี่ยก็จะมีความต่างอีกเล็กน้อยก็คือในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ
Mentor ตัว Xtra Gel เนี่ยเขาจะออกแบบมา ให้ฐานตัวฐานซิลิโคนเนี่ยค่อนข้างจะแคบหน่อยแล้วก็ความพุ่งเนี่ยจะค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับตัว
อืม
Motiva Ergonomix เนี่ยฐานเขาจะค่อนข้างกว้างกว่า
ค่ะ
ความพุ่งก็จะน้อยกว่านิดนึงนะฮะเมื่อเทียบ
น้อยกว่า
ซี ซี ต่อ ซี ซี เนี่ยในตัวของ Mentor Xtra Gel เนี่ยจะฐานแคบและพุ่งมากกว่า ซี ซี เดียวกับกันกับตัว
อื
Motiva Ergonomix ที่ฐานจะกว้างกว่านิดนึงแล้วก็ความพุ่งจะน้อยกว่านิดนึงครับผม
ม ค่ะคุณหมอแล้วส่วนความนิ่มล่ะคะอะไรนิ่มกว่ากัน
คือเรื่องความนิ่มเนี่ยผมผมพูดตามตรงว่ามันเป็นเรื่องความรู้สึกเฉพาะบุคคลนะครับเนาะแต่ว่าแต่ถ้าเกิดว่าถ้าจากโดยส่วนตัวจากจากความเห็นของผมเองเนี่ยผมว่าไม่ต่างกันแล้วก็จากความรู้สึกของคนไข้ที่เขาได้มาสัมผัสเองเนี่ยเขาก็ไม่ต่างกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะโอเค ค่ะ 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 อือหือ ค่ะ
ครับ
อันนี้อยู่ที่คนไข้เนาะคุณหมอเนาะ
ใช่ครับผม
คุณหมอแล้วส่วนโครงสร้างของลูกค้าแต่ละเคสเนี่ยก็คือสามารถใส่ได้ทุกเคสเลยไหมคะ
ตัวที่จะจำกัดว่าเราจะสามารถใส่ซิลิโคนได้ขนาดไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความกว้างของฐานหน้าอกของคนไข้นะครับเพราะฉะนั้นในทุกเคสเนี่ยยังไงก็ต้องวัดฐานหน้าอกก่อนก่อนที่จะทำผ่าตัดอยู่แล้วฮะอย่างถ้าเกิดว่าถ้าวัดดูแล้วว่าฐานหน้าอกของคนไข้เนี่ยเขาค่อนข้างแคบแต่เขาอยากได้
ค่ะ ค่ะ
ซี ซี ที่ใหญ่ แน่นอนว่าถ้าเกิดฐานแคบแล้วซีซีเยอะเราก็อาจจะแนะนำตัว
ค่ะ
Mentor แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าฐานอกเขากว้างแล้วเขาไม่ได้ซีเรียสว่าจะใส่ตัวไหนอย่างเงี้ยครับก็สามารถเลือกได้ทั้งสองตัวไม่ว่าจะเป็น
อืม
Mentor หรือ Motiva ก็ได้เพราะว่าใน ซี ซี ที่เท่ากันความกว้างมันต่างกันแค่หลักมิลลิเมตรไม่กี่มิลลิเมตรแค่นั้นเองครับ
ค่ะ อื มการใส่ซิลิโคนเนี่ยเสริมซิลิโคนเข้าร่างกายเราเนี่ยไม่ว่าจะยี่ห้ออะไร ก็เกิดพังผืดใช่ไหมคะ
ซิลิโคนถือเป็นสิ่งแปลกปลอมของร่างกายนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ใส่ซิลิโคนเข้าไปในร่างกายเนี่ยร่างกายจะรับรู้ว่านี่คือสิ่งแปลกปลอม
ค่ะ ค่ะ
ร่างกายจะสร้างพังผืดขึ้นมาหุ้มตัวซิลิโคนเสมออยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นผิวเรียบหรือผิวทรายจะมีการสร้างพังผืดขึ้นมาแน่นอนในทุกคนในทุกเคสและในทุกซิลิโคนทุกชนิดเหมือนกัน
อืม ค่ะ
แต่เพียงแค่ว่าจากงานวิจัยเราพบว่าพังผืดเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างเล็กน้อยในเรื่องของเทคนิคการผ่าตัดเช่นถ้าเกิดเราใส่ซิลิโคน ไว้เหนือกล้ามเนื้อเหนือกล้ามเนื้อนะฮะการใช้ซิลิโคนผิวทรายหรือผิวไม่เรียบเนี่ยจะเกิดพังผืดน้อยกว่าการใส่ซิลิโคนชนิดืผิวเรียบ
อ ม
แต่ถ้าเกิดการใส่ซิลิโคนไว้ใต้กล้ามเนื้อ
ค่ะ
ไม่ว่าจะใส่ซิลิโคนผิวเรียบหรือผิวไม่เรียบเนี่ยโอกาสการเกิดพังผืดก็จะน้อยทั้งคู่แต่ไม่ว่ายังไงก็เกิดพังผืดอยู่แล้วแต่แค่จะเกิดน้อยลงครับผม
น้อยลงอืม แค่มีโอกาส
ที่
จะมากน้อย
ใช่ครับมากหรือน้อยแต่เกิดแน่นอนทุกคนทุกเคสทุกซิลิโคนฮะ
แค่นั้นเอง ได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ คุณหมอแล้วพังผืดแบบไหนที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย
คือจริงๆแล้วโดยตัวพังผืดเองเนี่ยมันจะไม่ได้ไม่ไม่ได้เกิดอันตรายนะครับ
ค่ะ
พังผืดที่มันสร้างขึ้นมาหุ้มซิลิโคนเนี่ยมันจะถูกทางการแพทย์เราจะแบ่งออกเป็นสี่เกรดตามปริมาณความหนาแล้วก็ความแข็งของพังผืดที่หุ้มซิลิโคนฮะถ้าเกิดว่าพังผืดที่สร้างขึ้นมาไม่เยอะเท่าไหร่
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเป็นในคนส่วนใหญ่ทั่วไปมันก็จะไม่ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนอะไรมันกลับกลายเป็นสิ่งดีด้วยซ้ำที่ป้องกันไม่ให้ซิลิโคนมันเคลื่อนไปผิดตำแหน่งนะครับ
ค่ะ
หน้าอกก็จะยังดูนุ่มดูธรรมชาติดูเหมือนจริงอยู่นะฮะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่พังผืดมันหนาแล้วก็แข็งมากเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดความผิดรูปของเต้านมขึ้นมาได้เช่นเวลาที่มันรัดมากๆจะทำให้เห็นหน้าอกกลมเป็นลูกเลยนะฮะหรือว่าการที่มันรัดแล้วมันทำให้เกิดหน้าอกมันแข็งจับดูแล้วมันไม่เป็นธรรมืชาติ
ค่ะ อ ม
หรือถ้ามันรัดแล้วมันทำให้เกิดการที่เห็นหน้าอกเป็นคลื่น
ค่ะ
เป็นลูกคลื่นขึ้นมาแบบนี้ก็คือเกิดจากพังผืดที่หนาและแข็งฮะซึ่งถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดพังผืดที่หนาและแข็งมันก็ไม่ได้ทำให้เกิดอันตรายอะไรเท่าไหร่แต่มันแค่ทำให้ความสวยงามมันผิดปกติไปครับผม
ค่ะ มันมีความเจ็บปวดร่วมด้วยไหมคะคุณหมอ
อ๋อแต่ถ้าเรื่องความเจ็บปวดถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่พังผืดหนาและแข็งเนี่ย
ค่ะ
จะทำให้คนไข้รู้สึกไม่สบายฮะก็จะมีการเจ็บแปลบๆขึ้นมาได้บ้างครับผม
อื ม ค่ะ การแก้ไขอะค่ะคุณหมอทำได้แบบโดยวิธีใดบ้างคะ
วิธีการในกรณีที่มีพังผืดที่มาหุ้มซิลิโคนที่มากเกินไปนะครับ วิธีการแก้ไขคือจะเป็นการผ่าตัดเพื่อเอาซิลิโคนของเดิมออก ร่วมกับการผ่าตัดเอาพังผืดที่หุ้มซิลิโคนเนี่ยออก แล้วแล้วเราถึงจะค่อยใส่ซิลิโคนใหม่เข้าไปนะครับผม
ค่ะ
โดยที่โดยตามมาตรฐานถ้าเราจะแนะนำคือถ้าเกิดว่าเป็นการผ่าตัดแก้ไขในการเสริมหน้าอก เราควรจะในการแก้ไขควรจะเสริมใส่ซิลิโคนอันใหม่ไว้ในตำแหน่งใต้กล้ามเนื้อ เพื่อป้องกันการเกิดพังผืดใหม่
ในการแก้ไข เรียบร้อยแล้วยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้อีกไหมคะคุณหมอ
โอเค ในกรณีที่ผ่าตัดแก้ไขเสริมหน้าอกใหม่เข้าไปแล้วเนี่ยโอกาสเกิดพังผืดเนี่ยมีอยู่แน่นอน การเกิดพังผืดเนี่ยอย่างที่ว่าคือมันจะเกิดขึ้นในทุกเคสทุกคนทุกซิลิโคนอยู่แล้ว ต่อให้เป็นเคสแก้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นอยู่แล้วเหมือนกันครับพี่แต่ว่าพังผืดใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีวิธีการลดความเสี่ยงที่จะเกิดพังผืดชนิดแข็งเนี่ยให้น้อยลงได้ด้วยหลาย ๆ วิธี หนึ่งในนั้นก็คือที่ผมบอกก็คือว่าเราจะต้องใส่ซิลิโคนไว้ใต้กล้ามเนื้อ วิธีที่สองคือเทคนิคการผ่าตัดต้องปลอดภัยก็คือต้องสะอาด sterile อุปกรณ์ผ่าตัดทุกอย่าง
ค่ะ
sterile อันที่สามคือตอนผ่าตัดเนี่ยควรจะมีการห้ามเลือดไว้อย่างดีนะฮะการที่มีเลือดออกเยอะมันจะยิ่งทำให้เกิดโอกาสที่มีมีพังผืดที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เวลาการใส่สาย
ค่ะ
drain ถ้าใส่สาย drain ไว้นานโอกาสติดเชื้อก็จะเยอะ ถ้าโอกาสติดเชื้อไว้เยอะพังผืดก็มักจะหนาและแข็งครับพี่ออฟฟี่
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือจำเป็นต้องนวดนมด้วยไหมคะ
จริงๆในเรื่องของการนวดนมก็ยังถือเป็นเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะครับแต่ว่าโดยจากประสบการณ์ของผมและจากคุณหมอหลายๆท่านเนี่ยก็ยังแนะนำให้นวดหน้าอกอยู่
ค่ะ
เวลาการนวดหน้าอกเราก็จะแนะนำว่าให้เริ่มนวดตั้งแต่หนึ่งเดือนเป็นต้นไปจนกระทั่งครบหนึ่งปีนะครับ
ค่ะ
การนวดหน้าอกเนี่ยมันเป็นการทำให้พังผืดที่มันเกิดขึ้น โดยที่เป็นพังผืดชนิดนุ่มนะฮะพังผืดที่ไม่ได้หนาและแข็ง มันจะทำให้พังผืดชนิดนุ่มตัวนั้นเนี่ยมันไม่แข็งมากขึ้น แล้วมันจะทำให้หน้าอกของเราเนี่ยเวลาสัมผัสก็จะรู้สึกว่ามันอ่อนนุ่มเหมือนธรรมชาติ แล้วก็จะไม่ดูเป็นก้อนของซิลิโคนมากเกินไปครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นในการผ่าตัดเสริมหน้าอกก็คือยังไงก็ต้องนวด
ยังไงก็ต้องนวดทุกรายครับผม
แล้วถ้านวดแล้วเนี่ยคุณหมอยังมีโอกาสเกิดทำให้นมแข็งอยู่ไหมคะ
ถ้าเกิดว่าเสริมหน้าอกแล้วแล้วก็นวดด้วยเนี่ยโอกาสการที่หน้าอกจะแข็งเนี่ยก็จะน้อยครับ แต่ถ้าเกิดขนาดนวดแล้วหน้าอกก็ยังแข็งอยู่ แสดงว่าเป็นปัญหาของเรื่องการมีการอักเสบการติดเชื้อของพังผืดที่หุ้มซิลิโคนเลยทำให้พังผืดหนาขึ้น ซึ่งแบบนั้นเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่พังผืดหนาแล้วแข็งแบบนั้นต่อให้นวดก็อาจจะไม่ช่วยเท่าไหร่
มันก็คือต้องเป็นการผ่าตัดแก้ไขเท่านั้น
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดพังผืดชนิดหนาแล้วแข็งแล้วเนี่ยการนวดก็อาจจะไม่ค่อยช่วย ก็แนะนำให้ผ่าตัดแก้ไขดีกว่าครับ
เป็นวิธีสุดท้าย ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะที่ให้ข้อมูลนะคะครบถ้วนแน่นๆเลยนะคะวันนี้ก็เอ่อวันนี้มีสาระดีๆให้กับลูกค้าของเราแน่นอนคนไข้ทุกท่านแน่นอนนะคะถ้าสนใจนะคะเสริมหน้าอกกับคุณหมอหนุ่มวีคลินิกนะคะติดต่อผ่านออฟฟี่ได้เลยนะคะ
ได้ขอบพระคุณมากครับพี่ออฟฟี่ครับ
วันนี้ออฟฟี่ไปก่อนนะคะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ออฟฟี่ด้วยนะคะคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ